ครับสวัสดีครับ ผมนายเรืองศักดิ์ชัยศรีชื่อเล่นชื่อว่าศักดิ์ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่อบจครับเป็นพนักงานขับเครื่องจักรกล ขนาดกลางครับผม เหตุผลที่ซื้อรถมิตซูนี่นะครับเพราะผมรักมิตซูโดยใจจริงครับและก็ รถกระบะคันก่อนก็ มิตซูบิชิ แอล สองร้อยครับซึ่งจอดอยู่ก็รักตระกูลมิตซูครับเพราะอีกอย่างรุ่นนี้ประหยัดมันมาก ประทับใจพนักงาน โดยเฉพาะน้องสาวครับที่ต้อนรับดีดูแลลูกค้าดีครับพูดจาก็ไพเราะครับผม ครับท่านไหนที่จะสนใจรถตระกูลมิตซูลองติดเข้าไปติดต่อดูที่มิตซูชูเกียรตินะครับพนักงานเขาบริการดีดีมากเลยครับผมการันตีได้ว่า มิตซูผมใช้จริงเพื่อนท่านไหนอยาก สนใจ รถของมิตซูนะครับ เชิญดูครับสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นเชิญครับผมลองดู